สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้พบกับคุณครูประจวบเข็มทอง ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาพละศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สาระการเรียนรู้ที่ สาม การเคลื่อนไหวร่างกาย การออกกำลังกาย การเล่นเกม กีฬาไทย กีฬาสากล หน่วยการรู้ที่ สาม การพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย วันนี้เราจะเรียนเรื่องเกมนำไปสู่กีฬา เกมส่งลูกบอลนับสิบครับ พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลย เกมนำไปสู่กีฬา เป็นเกมที่มีกฎกติกาในการเล่น ช่วยฝึกการเคลื่อนไหว ความคล่องแคล่วว่องไว และการทำงานของกล้ามเนื้อ รวมทั้งก่อให้เกิดความสามัคคีในการเล่นเป็นทีม และเป็นพื้นฐานการศึกษาหาความรู้เรื่องกีฬานำไปสู่ทักษะเบื้องต้นของการเล่นกีฬาประเภทต่างๆ เกมนำไปสู่กีฬาที่น่าสนใจมีดังนี้ เกมส่งลูกบอลนับสิบ อุปกรณ์ ลูกแชร์บอลหรือลูกบาสเกตบอล สถานที่สนามแชร์บอลหรือสนามบาสเกตบอล จำนวนผู้เล่นฝ่ายละ ห้าถึงเจ็ด คน วิธีการเล่น แบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายละ ห้าถึงเจ็ด คน ให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายอยู่ในแดนของฝ่ายตนเอง และเลือกผู้เล่นทีมละคน เป็นผู้เล่นลูกกระโดดหรือเป็นคนปัดลูกบอล ก่อนเริ่มเล่น ให้ผู้เล่นแต่ละฝ่ายร่วมกันวางแผน ในการเล่นถึงวิธีการส่งและรับลูกบอล เช่น การเคลื่อนที่รับลูกบอล หรือการส่งทั้งระยะใกล้ ระยะไกล เพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามป้องกันหรือแย่งลูกบอลได้ เริ่มเล่น โดยคุณครูเป็นผู้โยนลูกบอลขึ้นระหว่างผู้เล่น ผู้เล่นกระโดดเพื่อปัดลูกบอลไปให้ฝ่ายเดียวกัน เมื่อผู้เล่นคนใดจับลูกบอลได้ ให้รีบส่งลูกบอลไปให้ผู้เล่นฝ่ายเดียวกัน ส่วนผู้เล่นที่ไม่มีลูกบอลต้องพยายามป้องกัน หรือแย่งลูกบอลเป็นของฝ่ายตนเอง และส่งลูกบอลไปให้ผู้เล่นฝ่ายตนเองเช่นกัน นับจำนวน ในการรับลูกบอลให้ได้ สิบ ครั้ง ทีมที่ส่งลูกบอลได้ สิบ ครั้งก่อนเป็นฝ่ายชนะ ถ้าหากลูกบอลออกนอกสนาม ให้ฝ่ายที่ไม่ได้ทำลูกบอลออก เป็นฝ่ายได้ส่งเข้าเล่น ถ้ามีผู้เล่นฝ่ายป้องกันทำฟาวล์ต่อผู้เล่นฝ่ายกำลังส่งลูกบอล ให้นับจำนวนครั้งที่ส่งได้ต่อจากจำนวนครั้งที่ถูกทำฟาวล์ นักเรียนครับนักเรียนศึกษาการเล่นเกมส่งลูกบอลนับสิบและฝึกปฏิบัติได้เลยครับ เกมนี้เป็นเกมที่นำไปสู่กีฬาแชร์บอลและกีฬาบาสเกตบอลครับ